ดังนั้นการค้นหาตัวเองต้องค้นให้ไว ต้องหาให้เจอ การทำตัวให้ดูครั้งเดียวเนี่ยดีกว่าสอนสิบครั้งร้อยครั้งอีกคำพูดคำสอนต่างๆ ให้เขานับถือเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวอย่างที่ดี การท้อทุกครั้งให้นึกถึงสิ่งรอบข้าง แล้วจะเริ่มใหม่ได้ทุกครั้งนะครับ การท้อแล้วเริ่มใหม่จะแข็งแรงมากกว่าท้อแล้วไม่ยอมลุก
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเหมียวในรายการ PAT Talk ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดแชร์ประสบการณ์เคล็ดลับต่างๆ ของพี่น้องชาวแพทเราเองนะคะ และในวันนี้เหมียวได้รับเกียรติจากอาจารย์อำนาจอ้วนเจริญค่ะ ผู้อำนวยการสำนักกิจการนักเรียนนักศึกษาค่ะ อาจารย์อำนาจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้เหมียวรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่อาจารย์ให้เกียรติมาแชร์มุมมองแนวคิดเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตการทำงานและชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะ กับอาจารย์อำนาจและทีมงานนะคะ เราได้เห็นผลงานของอาจารย์อยู่แล้ว วันนี้เหมียวใช้ว่าขอเป็นทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเราชาวแพทนะคะ อยากให้อาจารย์อำนาจพูดถึงก้าวแรกก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาร่วมงานกับแพทในยุคการทำงานแบบ One Quality ค่ะว่าอาจารย์เริ่มทำงานที่แรกและอาจารย์ค้นหาตัวเองเจอในอาชีพการทำงานได้อย่างไรคะ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องๆเนาะที่ให้เกียรติเรามาแชร์ประสบการณ์การค้นหาตัวเองเนี่ยนะฮะอายุผมก็เยอะแล้วห้าสิบไปปลายแล้วการทำงานมาผมทำงานตั้งแต่จบการศึกษาตั้งแต่มัธยมเลยนะครับก็จบม หกปุ๊บก็สอบเข้าเป็นนักเรียนทหารเลยก็รับราชการทหารมาทำงานที่สนามบินดอนเมืองมาทำงานที่สถานทูตทำงานธนาคารแต่ว่าการค้นหาตัวเองที่พูดเมื่อสักครู่มันเจอตรงที่ว่าทุกงานที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการบ้านมีความคิดตกค้างอยู่ในหัวสมองไม่ค่อยแฮปปี้เวลากลับไปนอนที่บ้านมีอยู่ครั้งหนึ่งไปสอนแทนเพื่อนนะครับปรากฏว่ามีความสุขมากในการสอนก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเมื่อการถ่ายทอดนักเรียนความรู้กับนักเรียนเห็นสายตาเห็นแววตาของครูผู้ร่วมงานรู้สึกเราแฮปปี้มีความสุขตั้งแต่วันนั้นก็ยึดอาชีพของครูบาอาจารย์มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นการค้นหาตัวเองต้องค้นให้ไวต้องหาให้เจอผมยังเสียดายเวลาเลยเรียนไปให้ไต่เต้าให้มันสูงขึ้นเรียนปตรีปโทให้มันสูงขึ้นสุดท้ายกลับไปเรียนปตรีใหม่กลับไปเรียนปโทใหม่เพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเขาใช้ความรู้พื้นฐานไม่เหมือนกันเราก็ต้องกลับไปเรียนในสายอาชีพในสาขาวิชาอื่นๆที่มันตรงกับงาน แล้วเราก็ไม่ได้มีความสุข ไปเรียนเพื่อให้ได้งานทำไปเรียนเพื่อมีงานทำ แต่ไม่ได้มีความสุข แต่เมื่อไหร่ที่มาสอนหนังสือ เรากลับแปลกใจว่า สอนแล้วความรู้ที่เด็กได้รับ ยิ่งเด็กเติบโตมากเท่าไหร่ไปสอบติดมหาวิทยาลัยนู่นมหาวิทยาลัยนี้และกลับมาหาเรา เรารู้สึกมีความสุข ผมว่าผมค้นหาตัวเองเจอแล้วล่ะแต่ มันช้าไปหน่อย ก็อยากจะฝากน้องๆรุ่นใหม่ๆว่าลองหาตัวเองให้เจอก่อน แล้วก็ไปสายตรงเลยอย่าไปอ้อมเหมือนผม มันจะเสียเวลา
แน่นอนค่ะอาจารย์ในระหว่างทางที่กว่าอาจารย์จะค้นหาตัวเองเจอมันย่อมมีปัญหาและอุปสรรคอาจารย์รู้สึกท้อหรือยอมแพ้บ้างไหมคะ
อืมมันมันก็ท้อกันทุกคนนะแต่มันท้อแล้วมันยอมไม่ได้ มันแพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้ปุ๊บชีวิตเราก็จะล้มทันทีเลยท้อได้ แต่ห้ามถอยการท้อทุกครั้งให้นึกถึง สิ่งรอบข้างแล้วจะเริ่มใหม่ได้ทุกครั้ง นะครับการท้อแล้วเริ่มใหม่ จะแข็งแรงมากกว่าท้อแล้วไม่ยอมลุกการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง เราก็มีประสบการณ์ของเดิม สะสม นะครับสะสมเป็นประสบการณ์ตรงกับเรา วิธีการก็คือ ต้องรีบลุกให้ไว รีบก้าวให้ไวแล้วเราจะไม่ค้างไม่โศกไม่เศร้า กับสิ่งที่เคยล้มมาครับ
แล้วแล้วพอพออาจารย์ค้นหาตัวเองเจอแล้วแล้วอาจารย์ต้องมีการปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานหรือทีมงานอาจารย์มีวิธีการจัดการยังไงคะ
ทุกที่ที่ทำงาน ที่ผมผ่านงานมาเนี่ยหลายอาชีพมากเนี่ยทุกลักษณะงานก็แตกต่างกันหมดการปรับตัวมีทุกระยะนะครับอยู่ตรงไหนก็ต้องปรับตัวปรับใจ เข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับจะช้าจะเร็วเท่านั้นเองครับ
อาจารย์มีมุมมองแนวคิดยังไงที่เด็กรุ่นใหม่เขา จะยึดถือตัวบุคคลเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับประโยคนี้ ผมพูดเสมอกับ นักเรียนนักศึกษาที่อาจจะจบแล้วทำงานแล้วเป็นลูกศิษย์เก่าเราแล้วกลับมาหาเราการทำตัวให้ดู ครั้งเดียวเนี่ย ดีกว่าสอนสิบครั้งร้อยครั้งอีกคำพูดคำสอนต่างๆให้เขานับถือเราก็ต่อเมื่อ เราเป็นตัวอย่างที่ดี ผมบอกน้องๆเสมอว่า ถ้าเป็นครู ทำให้ดูหนึ่งครั้งดีกว่า บอกสอนร้อยครั้งอีกครับ
อาจารย์คะแล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญของวันนี้แล้วนะคะคืออะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่อาจารย์เข้ามาทำงานในสถานศึกษาและทำให้อาจารย์มีความสุขรู้สึกสนุกสนานอยากให้อาจารย์แชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เคยไหมเวลาทำงานแล้ว ไม่อยากตื่นแต่เช้ามาทำงาน เคยไหมรู้สึกว่ามาแล้ว เจอคนนู้นนินทาคนนี้นินทา เคยไหมเวลาทำงานแล้ว อยากจะกลับบ้านไวๆให้หมดเวลาไวๆอยากจะเข้าสายแล้วกลับก่อนเคยไหมรู้สึกแบบนี้ผมว่าทุกคนเคยนะความรู้สึกแบบนี้ต้องเคยแต่เมื่อไหร่ที่ค้นหาตัวเองเจอ ว่าอาชีพอะไรเหมาะกับตัวเอง ความรู้สึกพวกนี้มันจะหายหมดเลยเช้ากี่โมงก็ตามไม่สนใจอยากมาเจอหน้าเด็กอยากมาเจอหน้าเพื่อนร่วมงานเมื่อไหร่ที่เข้ามาทำงานแล้วไม่เกี่ยงเรื่องเวลามาทำงานแล้วไม่เกี่ยงว่าใครจะต้องมาเจอเรา แต่เกี่ยงที่ว่าเราจะต้องเจอใครจุดเปลี่ยนจุดคิดตรงเนี้ยนั่นแหละ คือความสุขถ้าวันไหนไม่เจอเด็ก อย่างเช่น work from home เงี้ยไม่เจอเด็ก รู้สึกไม่ค่อยดีละเพราะอะไรครับเจอหน้าเด็กได้บอกได้สอนได้ตักเตือน เป็นความรู้สึกที่ที่มีความสุข แปลกนะจุดเปลี่ยนชีวิตของคนอยู่ที่การค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบ อาชีพอะไรซะมากกว่าส่วนทำไงให้สนุก มันพ่วงกัน จะสนุกได้ก็ต่อเมื่อเราพอใจในงานนั้นๆแล้ว ถ้าไม่พอใจในงานนั้นๆมันก็จะมีคำบ่นคำถามอะไรมากมายจิปาถะนะครับก็ทำให้งานนั้นไม่สนุกแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะอาจารย์ในแต่ละปีวิทยาลัยของเราก็ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่จบออกไปเยอะไปทำประโยชน์ให้กับสังคมอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆลูกศิษย์หน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าทุกคน ทำหน้าที่ของตนให้ดีนะครับไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว แต่ขอให้ทำกันทุกๆคน นะครับครอบครัวสังคมก็จะน่าอยู่ การสำเร็จการศึกษาก็เป็นแค่บันไดขั้นหนึ่งเท่านั้น แต่ท้ายสุดเด็กที่จบไปแล้วเป็นเด็กดี ดีกว่า อย่างอื่นเสมอในสังคมไทยนั้นทุกคติพจน์ทุก คำบรรยายต่างๆจะเห็นว่า เขาจะพูดว่า คนดีมาก่อนเสมอ ใช่ไหมครับคนเก่ง ทุกคนก็ชอบแต่ถามว่า คนเก่งแล้วถ้าไม่ดีล่ะคนดีไม่เก่งจะดีกว่า นั้นคนดีเก่งด้วยก็ยิ่งชอบคนไม่ดี ไม่ได้สร้างให้สังคม มันเจริญขึ้นนะครับนั้นการภาคภูมิใจความสง่างามของตัวครู จะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กก่อนเสมอ นั้นเราในฐานะเป็นครูด้วยกันหรือว่าอาชีพครูด้วยกัน เป็น ต้นแบบเป็นตัวอย่าง ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดี การกระทำออกมาไม่ดี ภาพลักษณ์ก็จะใช้ไม่ได้ ชื่อเสียงของวิทยาลัยนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้า ผลผลิตของเด็กออกไปแล้ว ไม่สง่างามไม่ภูมิใจในความเป็นลูกศิษย์ที่นี่ ความสง่างามในสังคมก็จะไม่เกิดขึ้นชื่อเสียงก็จะไม่เกิดขึ้น แต่วันนี้เชื่อเชื่อได้ว่า วิทยาลัยแห่งนี้ผลิตมาหลายสิบปีแล้วนะครับก็น่าจะผลิตเด็กออกไปเป็นหมื่นๆคนละ ความสง่างามต้องเกิดขึ้นอยู่ละถ้าไม่เกิดขึ้นวันนี้คงอยู่ไม่ได้มาถึงสิบกว่าปีหรอกนะครับมั่นใจว่า ทุกคนมีคุณค่าในชีวิตครับ
สำหรับวันนี้อาจารย์อำนาจและเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นอาจารย์ท่านไหนติดตามได้ในรายการ PAT Talk ค่ะ สวัสดีค่ะ